ลำดับการปฏิบัติเพื่อรู้ตามซึ่งสัจธรรม ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวการประสบความพอใจในอรหัตผลด้วยการกระทำอันดับแรกเพียงอันดับเดียว ภิกขุทั้งหลายก็แต่ว่าการประสบความพอใจในอรหัตผลย่อมมีได้เพราะการศึกษาโดยลำดับเพราะการกระทำโดยลำดับ เพราะการปฏิบัติโดยลำดับ ภิกขุทั้งหลายก็การประสบความพอใจในอรหัตผลย่อมมีได้เพราะการศึกษาโดยลำดับ เพราะการกระทำโดยลำดับ เพราะการปฏิบัติโดยลำดับนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุรุษบุคคลในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธาเกิดขึ้นแล้วย่อมเข้าไปหา เมื่อเข้าไปหาย่อมเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อเข้าไปนั่งใกล้ย่อมเงี่ยโสตลงสดับ ผู้เงี่ยโสตลงสดับย่อมได้ฟังธรรม ครั้นฟังแล้วย่อมทรงจำธรรมไว้ ย่อมใคร่ครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมทั้งหลายที่ตนทรงจำไว้ เมื่อเขาใคร่ครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นอยู่ ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เมื่อธรรมทนต่อการเพ่งพิสูจน์มีอยู่ฉันทะย่อมเกิด ผู้เกิดฉันทะแล้วย่อมมีอุตสาหะ ครั้นมีอุตสาหะแล้วย่อมใช้ดุลยพินิจ ครั้นใช้ดุลยพินิจแล้วย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้น ผู้มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัจด้วยกายด้วย ย่อมเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งบรมสัจนั้นด้วยปัญญาด้วย